นี่นะคะเรา
นี่
ใส่อะไรอันนี้อะไรพวกที่ถั่วเหรอ
ถั่ว
อันนี้นะคะเราจะ ทำเมนูตำไทยนะคะทุกคน นี่เรากำลังเตรียมของนะอันนี้เป็น มะละกอ มะละกอที่เราสับแล้วนะคะ นี่มา
มะนาว แบบอ่ะ โอ้ย เฮ้ยอย่างนี้ก่อนไหม
เอ๊ะซูมซูมซูม เมนูตำไทยนะ ไม่โฟกัสว่ะ
อ่าน
ปื๊ด บีบมะนาวไป อ่ะพี่น้ำตาลอะใส่อ่ะ
ก็มันอยู่ในถั่วอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อใส่อ๋อโอเค
ก็เมื่อกี้พี่เทเมื่อกี้ก็มีน้ำตาลเอา
ไปไป
เดี๋ยวตัดต่อเอา <laughs> เปรี้ยวไปปะวะ
มัน มันมืดจังวะ
โอ้
กล้องหนูไม่โฟกัสว่ะมืด
เหรอ
มืดอะมองไม่เห็นเลย
มันจะเห็นได้ไงแสงแสงมันไม่เข้าไปในครก
เออ
ไม่เกี่ยวเขาเขาต้องเขาต้องใช้นี่
ไม่ได้เปิดแฟลช เพิ่มแสงเออโหตั้งนานไม่เพิ่มแสงอะ
ดูดียัง
โอเคเอาเลย
ไม่มีช้อนเอาช้อนมาด้วย
อันนี้เราใส่ปูไปนะคะอันนี้เป็นเมนูตำไทยนะคะทุกคนเราใส่ถั่วไปเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ คนตำกำลังไปหาของอยู่นะครับมาแล้วนะครับ มาแล้วครับ
ต่อไปเดี๋ยวชิม เปรี้ยวหวานยัง โอ้ยลืมไปพี่ต้องชิมเปรี้ยวหวานก่อน
โอเคยังได้ยังพี่
เปรี้ยวไป
เราเออเรา เออเป็นแม่ค้านะคะเราขายของไปแล้วก็ตอนนี้ว่างก็เลยเอาส้มตำมาตำกินกันนะคะเป็นเมนูตำไทย
เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าน้ำตาลยังไม่ละลายวะเหนียว
หนูว่าต้องใส่อีกแหละน้ำตาล
มะนาวขึ้น เออเพราะมันเป็นตำไทย
ตำไทยมันต้องหวาน
ต้องหวาน ต้องเอาชูรสไหมเนี่ยเดี๋ยวเจ๊พี่เจ๊ไม่กินชูรสอีก
ใส่ไปเถอะเจ๊เจี๊ยบไม่รู้เรื่องหรอก
ปกติพี่ทำกินเอง
คน คนกินมัวแต่ไปนวดนวดอยู่
ปกติ
อันนี้นะคะ อันนี้คนกินนะคะคนกินกำลังนวดอยู่นะคะดูทุกคน
โอเค
เห็นแล้ว นี่ แล้วไม่มีจานใส่เหรอพี่
ชามเรามี
จาน
อุ้ยไม่ใส่ไปนิดเดียวเอง ทำไมมันไม่อร่อยวะ
ปืนนะครับ นัวไปด้วย
เมื่อความจริงใส่น้ำน้ำปลานี่มันไม่เค็มนะ
น้ำปลานี้ไม่อร่อยแน่ๆเลยอะใช่ไหม โอเคได้ยังพี่
ไม่อร่อย
ขาดอะไรน้ำตาลเหรอ
ทำอะไรก็ไม่อร่อย บอกไม่ถูก ไม่ใช่มันต้องใช้ที่เป็นรสไง จริงๆอ่ะ
น้ำตาลมันไม่ละลายหรือเปล่า ปื๊ด
เมื่อกี้มันหวานเปรี้ยวแล้ว แต่ใส่น้ำปลาด้วยมันไม่อร่อย
น้ำพริกอะไรกันเนี่ย
อันนี้ปลาย่างค่ะ
ปลาย่าง
ปลาอันนี้ปลาร้าสับค่ะ อันนี
เขามีหลายแบบ
้
พอแล้วได้แค่นี้
ปลาย่างปลาร้าสับ
แจ่วน้ำพริกหนุ่มกะปิก็มีนะคะพี่
เจียวปลาร้าน้ำพริกหนุ่ม
ค่ะ อันนี้น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ นี่นี่
อันนี้น้ำพริกกากหมูปลาย่างค่ะ
อันนี้ปลาย่าง เดี๋ยวหนูจะเอานี้ด้วย ร้านเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เอาคนละร้านค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลือกของลุงก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่นัวบอกไม่ถูก
เดี๋ยวพี่ชิมดิ
ขาดกุ้งแห้ง
อะไรวะพี่
ขาดกุ้งแห้ง
จืดอ่ะ อร่อยนะ
ขาดกุ้งแห้งไม่มีกุ้งแห้ง น้ำปลามันไม่อร่อยอ่ะ ปกติพี่จะ ไม่ใช่เจ๊เจียไม่กิน ปกติพี่พี่พี่กินในนี่ใส่ใส่ที่บนรถ
แกไม่กินเผ็ดเนาะมันสีมันซีด
ไม่อร่อย
ก็มันก็ไม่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 
ไม่เผ็ด ไม่ขี้เหร่อะ
ไม่เออไม่ขี้เหร่ก็กินได้อยู่
ไม่มีสีเลย
ไม่มีสีสันเลย แบบตำไทยนะครับ อันนี้ไม่กินเผ็ดสีมันก็เลยออกซีดๆหน่อย
ปกติก็จะใส่ห้าเม็ดเจ็ดเม็ด ไม่พือเลย
ซีดมาก น่ารัก
ปกติต้องใส่สักเจ็ดเม็ด
จะ
สีจืดว่ะ
ให้จะเจ็บ
เปล่าปกติก็ใส่เจ็ดเป็นเม็ดน่ะ เกี่ยวกับเจ๊เจี๊ยบเนี่ยตามให้สองเม็ด
แต่ทำไมเออแต่
เปรี้ยวป่ะ
ชิมชิมไหม โอเคค่ะ พร้อมทานแล้วเนาะพร้อมทาน
ขาดความอร่อย